จะระเบิดที่โช
สารพัดปกติไม่ใช่ขายตรงนู้นเหรอ
จ้าก็งั้นพอดีรถสามล้อ
อ๋อ
มาเตะเตะเลย
มีโฮลเป็นเตี้ยไหมอ่ะ
นี่ไง
ไอ้โฮลอะไรนะโฮลดงมันอ่ะ
พวกโฮประเทศ
โฮลดงมันมีไหม
ยังไม่มาเลย
วันนั้นลูกค้าก็ถามโฮลดงมัน
เออยังอันนี้ยังไม่มา
เอาเหรอแล้วจะมาตอนไหนอ่ะ
ยังโมกับเบียร์นะ
อ๋อ สวยมากเลย
มันจะเป็นไอ้นั่น มันไอ้นั่นหากัน
เออเขาถามหนูอยู่ว่ามีโฮลดงมันไหม
ไม่แต่เปรตนะโฮประเทศเยอะ นี่ดงมันมี
แต่มันแปลกๆ
จ้าอันนี้ใหม่บ้าน
เหรอ จ้ะเดี๋ยวยังไงหนูมา ไปเดินผ่าน
อันลูนซีม อันนี้คืออะไรเครื่องลายแบบนี้
นี่ลายเงาะ
ลายอะไรนะลายตะขอ
ยาวลายตะขอ
ลายตะขอโบราณ
ลายตะขอจ้า
สวยดีเนาะ
จ้า
ราคาไม่แพง
มา
อันนี้ไหมอะไรเหมือนไหมบ้านบ้าน
จ้า ไม่บาน
อันนี้เสดยหนู นกยูงอะไร เตนกยูงนุสเดย อันนี้ผ้าพันคอบ่
จ้า
อ๋อ สวยดีเนาะ คุณยายต้องหัดเล่นลายแล้ว นั่นน่ะดิ
ขออนุญาตได้
ต่อกระบาล
จ้าต่อกระบาล
ต่อหัวเอารื้อนิดหนึ่ง
จ้า
ลูนซีม มีสีม่วงสีเขียวเล่นมีลายไหมนี่ เวลาลูกค้ามาจะได้ตามให้ถูก
ลายยังไงจ้า
ลายที่โทรศัพท์นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้ลายเพาะ
ลายโทรศัพท์
ผมแล้ว แม่ค้านี่เมียน แม่ค้ารวย ทองเต็มคอเลย ของคุณยายอ่ะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรนะ
ลาย ดาวกระจาย
จริงเหรอ สวยนะ เหมือนของอันนั้นเลยเหมือนของที่นั้นใส่อ่ะ แต่มันเป็นผ้าไหมของเราเป็นเขาเป็นผ้าฝ้ายของอะไรนะที่ใส่อ่ะ จำไม่ได้ ดารานะ
อันนี้ลายสวยแปลก ผ้าพันคอบอก เหรอ ลายอะไรอ่ะ แต่จิตรกรจ้ะ จิตรกร คือลายสวยดีนะ
อะไรคะ
ลายสวยดีนะนี่
มันเป็นงาน ทอสวยคู่โบราณ
เหรอในงานบ้านสวายใช่ไหม ที่หน้าน่ะสวย มีพับ
อือหือ เป็นไหมใหม่หรือไหมเก่ากระโปรงคะ
กระโปรงอ่ะมีทั้งเก่าทั้งใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
จ้า
ใส่สบายเนาะ
ใหม่ก็มีเก่าก็มีผ้าเก่าผ้าเศษก็
เอามาทำกระโปรงมีคุณค่าเนาะ
จ้า
สวยดีตัว ไม่มีผ้าลายรูปอื่นๆเลยเนาะรูปสัตว์รูป อันนั้นนะ
รูปอะไรพี่
เขาหารูปนกยูง
โอ้นกยูงไม่มีนี่มีแต่กระโปรงนกยูงนี่
อืม กระโปรงนั้นสวยดีนะตัวเนี้ย
แล้วแต่
โชว์หน่อยเออนี่
นี่
ใช่ใช่ อ่ะโชว์หน่อยเผื่อว่าลูกค้าสนใจ สวยดีเนาะ
สวยค่ะ
อืมสวยดี อ่ะคนนะเฮ้ย อันนี้ลายอะไรนะ มังกรคาบแก้วงานกิตกรหกตะกอเหรอ
เป็นห้าค่ะ
ห้าตะกอเหรอแล้ว ปลาคาร์ฟล่ะคะ
ครับห้าต่อมัน
ลายน้อง น้องนั้น เพิ่งสั่งโทยังไม่เข้าเลยพี่
เพิ่งสั่งเหรอ
ค่ะสั่งโท
ประมาณเท่าไหร่
ลายของ
ลิซ่า
ใช่ลายลิซ่า
ลิซ่า
ถ้างานยกก็3,000ขึ้นค่ะถ้างานยกหน้านางชายคุยอยู่ประมาณ3,900
ถ้าสามตะโก
สามตะกอก็2,000กว่าค่ะเพราะหน้าคือแพงมากตอนนี้ลายนี้ลายเดียวเลยนะ
<laughs> กำลังฮิต
50 กว่าลำ
มันมีไอ้ตรงนี้มันยากตรงนี้ไงตะเกาะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ถ้าเป็นร้อยเส้นมันไม่ยากไอ้นี่มันยากตรงที่เกาะนี่เลย
50 กว่าลำ ค่ะ ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์นั่นแหละถึงจะออกค่ะพี่ ลายลิซ่าลิซ่ามาแรง
โอ้ยสวยจังเลยพญานาคนี่
เขาเป็นไหมของอุดรหรือสกลนะ
หนูไม่แน่ใจค่ะพี่น้อง
มันเป็นผ้าฝ้ายตัวของลิซ่าใส่อ่ะ เออ
ค่ะฝ้ายเขาจะโยมครามน่าจะเป็นฝ้ายคราม
มาจากอุบล
มากำลังโทรลายนี้
ค่ะกำลังสั่งโทร แต่งานสามตะกอนหนูสั่งแล้วแต่ต้องรอคิวพี่เขาจอง
มีลายกระต่ายด้วย
คิวปุ๊บเลย
ชอบเป็นสัตว์
อืม
สามตะกอก็ 2,500 ขึ้นไป
โอ้โหสวยจังเลย ของคุณครูทำไมได้ลายที่สวยมาเยอะมากเลยนะ
เขาหาอยากคุยกันเองหรอก ฉันไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าอยากได้ก็มาหาได้
ตอนนี้มันยังไม่
3,500ค่ะ
ไม่ค่ะ ที่นี่มีแต่ไหม เห็นหรือยังคะ ที่ส่งไลน์ผ้าถุงให้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้ ค่าเข้านะคะ
นี่ผู้หญิงเขาผ้าถุงเขาเนาะนกยูง นี่ก็สีขาวนี่ น้ำเงินเนี่ย
อะไรนี่สวยแท้โชว์หน่อย คืออะไรอ่ะ พญานาคเหรอ พญานาคโอ้แปลกดีเนาะ โอเค
ให้900มีอะไรสวยๆ
อุ้ยแสดงว่าร้านหายไปไหนหมดของ
สวยๆหมดแล้ว
แค่ไปไหนหมด
อาจารย์คันนี้
เหรอ ซื้อไปหมดเลยนะ
นี่
โอ้โหโล่งเลย
นี่แหละโล่งเลย
สวัสดีค่ะ
นี่ลายมาใหม่นี่
ฮะ พี่หอมหรืออ้วน เหรอ
ไหมจ้า
เองไปไหนไม่เห็นเลย
นี่มือ มือมันจังนะโม่ได้นี่
ระวังผ้าไหมเลอะหมดโอ้โห มีหน้าล่ะ วันนี้สวยจัง
ธรรมชาติ
สีธรรมชาติโอ้สวยเนาะ เนื้อเนียนกริบเลย
ไหมบ้านทุ่งยืนราคา 5,500
ไหมบ้านทุ่งยืน โอ้โห
5,500 ไหมบ้านทุ่ง
มีหน้าหนูดูมองแล้วมันเนียนแท้
มีหน้านาง
ไหมบ้านทุ่งยืน
ธรรมชาติธรรมชาติ
คุณยายสวยเนาะ
โอ้ยเนี่ยโอ้ยจำไปเลยสวยสีธรรมชาติไปนาเองก็จะอ้วนก็จะสวย
อันนั้นค่ะตัดกวน
บ้านเต้มันสวย เราเอง
เดมจนครัวเต้ใหญ่ที่เขา ดิกตึงโอ้ยเบอะมันบานเพราะว่าที่ทำถนนไงหนูเปิดไม่ได้เลยยาย ไม่มีเลย
เองอยาก
ยับเลย
เมียแต่สุกเจงก็นางโอยเมียนลงทุนอยู่ลายสวยมา
อันนี้ลายอะไร ไม้บ้านพุ่งยืนเหมือนกัน
ไม้บ้านพุ่งยืนนี่คืออะไรนะไม้บ้านพุ่งยืน
เย่ละ
สวย ไม่ยกให้เขาถึงทางนู้น อันนี้ก็เอ๊ะต้องมู
อันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้มะเกลือผ่านตานกยูงพระราชทาน
ไอ้ยะ อยากได้อีกแล้ว
สีธรรมชาติ
ขอแค่ชมก่อน คุณละอ่อนนะ
ธรรมชาติสีธรรมชาติ
สวยมากเลยค่ะ น้ำลายไหล ละออคลัง ติดติดอยู่หมดติด สวยสวย
อันนี้หัวแดงตีนแดงค่ะ แต่ว่าเป็นสีธรรมชาติ
หัวแดงตีนแดงสี
นะคะ
มีของเยอะมี
ธรรมชาติ โอ้อยากได้สักผืนหนึ่ง ทำไฉน <laughs> ทำไฉน อยากใส่ present จังเลย
อันนี้ตีนน้อยค่ะ
ผ่านนกยูงมาหมดเลยตีนน้อยตีนน้อยก็สวยดีนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้สวย
อันนี้ไหนต่อตีไหนต่ออะไรติดต่อ
ไหน โอ้ลายสายฝนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ นี่มันเป็นมัดลายในกรงค่ะ
อ๋อเหรอยังไงมัดในกรง
ใช่ ในกรง
ในกรงเหรออ๋อน้องกง
ใช่ เขาไม่ต้องขึ้นลำหมี่เขาไม่ต้องขึ้นลำหมี่
เออใช่ใช่ใช่ โอ้ย
ใช่
ตีนก็สวยด้วย
เขาโฟกแล้วก็มัดเอาขาวมัดแล้วไปย้อมเหลืองเอา
ลอง ดังตรงเลยได้
ละออหลักหนาด้วยเนาะ
น้ำในบ้านทุ่งยืนสีธรรมชาติทุ่งลินค่ะ
หนานิ่มโอ้โห
ตีนก็เป็นตีนบวงความบวงหลายสีธรรมชาติ
ก็อยากได้แต่ไม่มีอ่ะ <laughs> ทำยังไงดี
อันนี้สวยนะคะ
ทักทายมาได้นะคะเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้7,500ค่ะ
7,500ราคาเบาๆแต่ก่อนแพงกว่านี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้าบ้า
แต่ก่อนเคยซื้อแพงกว่านี้
ไอ้นางก็ไม่เนาะนางไม่เคย
ใช่
อันนี้ก็สวยนี่สีเขียวอ่อน
อันนี้ผ่านทางนกยูงพระราชทานนะคะ
ผ่านตรานกยูงค่ะ
ออกเป็นเขียวมิ้นท์ค่ะ
เขียวนี้
ลวกไม่ออกเละกินเมราเธอตามมา
เจ๊เห็นละออใหญ่อ่ะเจอติด
เธอไม่จ้อง
ละออยู
นางสาว นางสาว ขายเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นน่ะ
มีไหน
ขายเล็กอย่างนี้แหละ คนทำเหมือนเราไม่ได้หรอก ไม่มีใครทำ
ยายวัยรุ่นแท้
ไม่มีใครทำ
อ๋อ
มาใหม่อันนี้มาใหม่
เจ๊จีน
อาจารย์จีนสีธรรมชาติ
อ๋อไปเจอจีน
ถ้ายายไม่ให้ใครทำ
สวยมากเลยสีธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะสี
ไม่หวานดีแท้ ติดติดอยู่หมดติด
ได้แล้วคุณนกไม่ต้องไปตัด
แพงด้วยกว่าจะได้
ชอบไหมล่ะ ชอบไม่ชอบก็ต้องใส่
นี่ก็สวยนี่เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้จบค่ะอันนี้24,500
24,000นะจ๊ะจ
อันนี้จบอันนี้จบอันนี้จบใช่ค่ะจบ
กเงินอย่างเดียวจกเงินจกทอง
อย่างเดียวจบเงินจบทอง
จบอย่างเดียวค่ะ
มีอีกไหม
ออกกับเอ็นเรียนอีกค่ะ
อันนี้ก็สวยนะ
จบเงินจบทอง
โอ้
ตีนก็สวยตีนไปเอามาจากไหนตีนเนี่ย
พอเองค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยอะ
ตีนนี่มันทอง่ายอยู่นี่ตอนนี้
มีไหมมีขายไหม
มันมีอยู่มันมีดำดำมันไม่เสมอนี่อยู่อย่างนี้
มีตีน ไหนอ่ะ
แต่มันไม่เสมอเลยนะ
อ่ะขายเนยพอได้
พอแล้ว
อืม
เขาจะมีตัดวางไว้เลย เพราะว่าตอนนี้ผู้ว่าให้ใส่โค ใช่ค่ะเขาก็ตอนงานกาชาดก็เห็นของทางบัวเชษฐ์ก็วิ่งหาเหมือนกัน
ลายนี้มันจะคลาสสิกใส่ง่ายตัวนี้ใส่กับเสื้อยืด
ว้าเอาไปใส่วันลำก็ได้ตัว
แม็กจะได้ลำไหมคุณป้า
ทำไมอ่ะ
ตัวนั้นจะเป็นโทนตีแดง
ป้าเห็นที่เขาลงรูปมันเป็นโทนไอเป็นโทนแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะมีตีแดงแล้วก็แบบเป็นบ้านธรรมดา
นอนขาย ร้านนี้นอนขาย ตามสะดวกเลยไม่เป็นไร หลบเลย หลบไปเลย ผ้าไหมสวยมาก สวยเนาะ สบาย ของผู้ชายผ้าคลุมไหล่อ๋อผู้หญิงผู้ชายได้ ผ้าคลุมไหล่เป็นสีธรรมชาติเนาะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวมุดเข้าไปเดี๋ยวไปกินด้วย เออกินก่อนเดี๋ยวถ่ายก่อน สวยเนาะ เป็นของขวัญก็ได้เนาะ
จ้ะ ของขวัญช่วงงาน
ใช่ใช่ เหมาะอย่างยิ่งเลย
กลางดูได้ค่ะ
นกยูง นกยูง ขายได้ไหมคะคุณยาย จ้า
กัน มาจากผู้ชายใครนี่
จับใครได้ เอ๊ะเคยกินไรสุดแต่คือสนามจะแยกกันคือเรกหลังนะ
เธอแซ่เนาะ
นี่หนู
จริงหนูก็ทำอยู่ตัว
เร่น่าละเลย
นี่น่าหรอ
ท
เอ๊ะเคยกินอะไรสุดหล่อเลย
ำเราเจอเกินตัวจริงเนาะ
นี่ตัวจริงก็อาใจเนาะ อาคืนนะ
เอาเกินตัวจริง โอ้ลายสวยดีแท้
ได้หลายผืนแล้วเว้ย
งานสั่งของเขา
เอาไปขายหน่อยวะ
ไม่เขาสั่งออเดอร์มามันมีพวกลายปลาไหมมันไม่มีเขาสั่งอย่างเงี้ยเอาลายปลาอย่างเงี้ย
ไม่มีลายนี้เคยมีลายนี้นะเอาไปดูสีเป๊ะๆนี่แหละ
โชว์สิ
มาเลยไม่ต้องดึงลงมา
โอ้มันเป็นงานอะไรอ่ะวับวับสวยจัง
เนี่ยสวยนะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ลายมาใหม่เลยมีลายตะขาบ
อุ้ยตกใจหมดเลย
ไอ้แต่จะเป็นคือ
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
ตกใจ
พอแล้วพอแล้วตกใจยังเล่นอะไรกันบังอย่างนั้นอ่ะ
บังอันนี้
บังแล้วก็เซ็ตเลย หายไปไหนแม่ค้าโอ้ไม่ได้มานานสวัสดีค่ะ
ขายดีมากๆเลย
ขายดีมากเลยเงียบสนิทบอก
นั่งหลับ
นั่งหลับ เฮ้ยทางสวัสดีค่ะคนสวย ยิ้มหวานแท้ ทำอะไรนั่งสอยอะไรอ่ะ นอนขายเลย ลายนางรำลายสิง มีสิงสีอะไรด้วยบอกอะไร ไม่มีลายปลาคาร์ฟเลยเนาะ
เปลี่ยนทรงผมใหม่บอกลูกค้าด้วย
อะไร
ลูกค้าจำไม่ได้
ลูกค้าขึ้นธนาคารให้เปิดไอ้นั่นออกแมสออก มันว่า
จำไม่ได้ใช่ไหม
ว่าเอา
มันแดง
จริงไหมบัตรประชาชนมันไม่เหมือนไง
ทำไมสวยกว่าตัวจริงเนาะ งานสวยเนาะที่โชว์อะ หามุมได้ลมเย็นสบาย คาร์มีไหม เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวถ่าย